โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนที่รับชมในอ่า ไฟไนเอ้ย Friday Night Funkin' นะผมใน มอด Spong นะผมโอเคมา เดี๋ยวขอตั้งอะไรหน่อยนะผม มาจะมาแปลกที่ออกมาเล่น มอด นี้นะผมก็ เห็นมันมีความแปลกที่คนอยากลองดู ตั้งเป็นดาวสกอร์เลย เดี๋ยวไปลองปุ่มนะด้วย โอเคมา หาไปเลย เดียวกับ เจ เค เพลงเพลงระทึกมากดูดิ เป็นใครวะเนี่ย น่าไม่ได้ตอบคำถามฉันเลยนะ บี โอเค อ๋อ ผมเซตปุ่มผิด แป๊บนึงนะเซตปุ่มผิด เราเมปุ่มช้าด้วย โอ้โหบอกเลย โคตรเดือด หืมโอ้โห ไม่ ปกติผมจะได้สองนะระดับความเร็วเนี่ย โอ้โห เดือดจริง อ่า โอ้โห Come on อ่า แบบบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ โอ้โห ไอ อืม ต้องย้ำขวา อืม โอ้โห normal พอก็ได้มั้ง ไม่รู้ต่างกันเท่าไหร่เนี่ย น่าจะพอเล่นได้มั้งบันไดเลยเนี่ย เออ เล่นได้ฮะ พอเล่นได้อยู่ โอ้โห ย้ำปุ่มกลางเลยนะ The fuck ดีนะช้าลง โอ้โห โคตรเหี้ยเลย เดือดเกิน ต้องปรับ normal เล่นเลย เพลงชื่อ Absorb นะ โอ้โห จะตายอีกแล้ว ปุ่มขึ้นนี่กดรัวๆเลยนะ โอ้ย ไป แดงหายเลยฮะ อยู่ที่ว่าเรากดปุ่มไม่ไวขนาดไหน ได้เลยเว้ย โอ้ยได้ เฮ้ย อ๋อมีคนมาแย่งไมค์แล้วเฮ้ย เอานั่นกลับมานะ การแสดงครับที่ร้านคาสตี้แคปจะเริ่มต้นในอีกยี่สิบนาทีนะ ไม่ แล้วแกเป็นใครฮะ สปอง อย่าบอกนะว่าสปอนบ๊อบนะ ไม่สปอง เอ่องั้นยังไงก็ตาม ฉันชื่อสปอนบ๊อบ และแกกำลังขโมยไมค์จากฉันเอามานี่นะไม่ โหยไอตัวปลอมเว้ยเอามาเดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ำมองอะนะ ปล่อยมือฉันนะ <laughs> สนุกดีป่ะ กูไม่สนุกเลย
Now that's music, or something like that.
ลดเสียงนิดนึง อ่ำมองอัดในชีวิตจริง <laughs> อ๋อมาง่ายเลย อาจจะเล่นได้ อาจจะเล่นปกติได้ เออได้ โอ้โหมาย้ำละ แต่ก็ไม่เหี้ยแบบนั้น โอ้โห โอ้โห ก็ยังเหี้ยอยู่ดี แง่ แง่ เล่นได้อยู่ ผมลดเสียงก่อนเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะบูท นั่นไง โอ้โห นี่คือลดเสียงแล้วนะ นี่ไงอันนี้แหละที่ผมเห็นน่าสนใจ เนปจูนทรยศพวกเรา เขาขังพวกเราไว้อยู่ ใน สุสานน้ำแห่งนี้ พวกเราหายใจไม่ออก มึงหายใจอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห จำสี่ไว้ ว้าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าดูหน้า แอ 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 ว้าโอ้โห อ่าใครใครมีปัญหาเรื่องอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอะโรคอะไรสักอย่าง ที่ดูภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้ไม่ค่อยได้ มันมึนหัวอะไรเงี้ยไม่ต้องดูแล้วผม ข้ามมาตอนนี้เลยครับผมไม่ได้ครับผม ผมก็มึนหัวเหมือนกันนะ โซโล่ โอ้โห ใจเย็น เกิน กดรอเลย โอ้โหแตกดิ แตกดิ
Three, two, one, go! Three, two, one, go!
อ่า ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ผ่านเลยเฮ้ยเย็ดแม่